สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพาไปที่วัดหูช้างค่ะ อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนเทพศิรินทร์ วันนี้ที่วัดหูช้างเขาจะมีแบบ มีรดน้ำมนต์ มีดูลายมือ แล้วก็ เอ่อเจิมมือค่ะ เขาจะดังเรื่องเจิมมือมากสำหรับ สำหรับการเจิมมือนี่คอหวยเขาบอกว่า ถ้าใครได้เจิมมือแล้วคือกลับไปคือถูกหวย แล้วถามคนแถวบ้านมาแล้วเขาบอกเขามาแล้วเขาถูกหวยจริง ๆ เราก็เลยมาพิสูจน์กันบ้าง วันนี้ นี่เลยถึงวัดหูช้างแล้วค่ะ จะมีรดน้ำมนต์แล้วเขาจะมีดูดวงด้วยนะ ดูดวงเขาจะที่นี่เขาจะดูตั้งแต่ เอ่อตีสองถึงตีห้าบางคนเขามาจองคิวตั้งแต่เที่ยงคืน เขารับแค่ห้าสิบ คนเท่านั้นนะคะสำหรับการดูดวง ตอนกลางคืนนะ เพราะกลางวันนี้ก็จะอยู่แบบว่า เอ่อรดน้ำมนต์แล้วก็เจิมเจิมมือค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศด้านในกันสำหรับวัดหูช้างค่ะ อันนี้เราซื้อ ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ชุดละสามสิบบาท ถ้าเกิดว่าใครจะเจิมมือหรือว่ารดน้ำมนต์ก็ซื้อไปสองชุดนะคะ ของเราเจิมมืออย่างเดียวก็ หนึ่งชุดค่ะ คนละหนึ่งชุดสามสิบบาท คนเยอะมาก สำหรับการเจิมมือค่ะ อันนี้เราได้ที่ร้อยสี่สิบเก้านะคะคิว ตอนนี้ แปดโมงครึ่งค่ะ เดี๋ยวระหว่างที่เรารอเจิมมือนะ เพราะเราอยู่ อีกหลายคิวเลย ตอนนี้เพิ่งจะยี่สิบกว่า เดี๋ยวเรา ขึ้นไปด้านบนศาลานะ ไปไหว้พระกันค่ะ บนศาลา อันนี้ก็จะเป็นขวดน้ำมนต์ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกราบพระกัน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นถังน้ำมนต์สำหรับคนที่เขา จะมาอาบน้ำมนต์นะ การอาบน้ำมนต์นี้เรามาช้าก็จริงแต่เราต้องมานั่งรอนะคะ เมื่อกี้ถามเจ้าที่เขาบอกว่าอยู่ช่วงประมาณสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะคะ ถึงจะคิว ถึงจะได้คิวที่อาบน้ำมนต์ค่ะ เพราะว่าเอ่อหลวงพ่อที่เจิมมือกับหลวงพ่อที่รดน้ำมนต์นี่คือรูปเดียวกันนะคะ ตอนช่วงเช้าก็จะเป็นการเจิมมือให้ก่อน น่าจะพักเบรกช่วงสิบเอ็ดโมงนะคะราวๆสิบเอ็ดโมงถึงจะได้รดน้ำมนต์ เพราะเดี๋ยวหลวงพ่อต้องฉันเพลค่ะ ส่วนตรงจุดนี้นะ เป็นจุดแรกเลยที่เขาเข้ามา เราซื้อดอกไม้ธูปเทียนเสร็จแล้วก็ให้มาใส่ตะกร้าตรงจุดนี้เลย เราไม่ได้ขึ้นไปไหว้พระเลยนะ เขาบอกให้ระวังตรงนี้เลย ทั้งทั้งเทียนทั้งดอกไม้เลยค่ะ เราก็รู้สึกเอองงๆทำไมเขาไม่ให้เราขึ้นไปไหว้พระ เขาบอกให้เอาใส่ตะกร้าเลย ส่วนด้านข้างนี้ก็จะเป็นร้านร้านค้าร้านน้ำนะคะ
ระหว่างที่เรา รอเจิมมือนะคะ เราก็มาดูร้านน้ำ ระหว่างรอเดี๋ยวเราไปไหว้พระด้านหลังกันค่ะ ตอนนี้เขาเรียกคิวที่ สี่สิบแปดถึงหกสิบ ของเรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เดี๋ยวต้องรออีกสักพักหนึ่ง ไหว้พระคั่นเวลาค่ะ
ด้านหลังนี้ก็จะมีเอ่อองค์ของพระพิฆเนศนะคะ แล้วก็ เราก็เลือกมาที่ ให้น้ำมันตะเกียงค่ะ ใส่น้ำมันตะเกียงกันตรงจุดนี้ ส่วนด้านหลังนี้ไม่ค่อยมีใครเดินเข้ามานะ เขามาถึงเขาก็จะรอกันที่จุดที่ เอ่อเจิมมืออาบน้ำมนต์กันค่ะ เป็นซะส่วนใหญ่เลยนะ เดี๋ยวจากจุดนี้เดี๋ยวเรา ไปดูตรงนี้เลยข้างๆ พอเดินมาด้านหลังนี้เห็นเลยว่ารถจอดเยอะมาก
ชั่วแป๊บเดียวค่ะ รถคือเยอะมาก มากันเต็มเลย ระหว่างที่รอดูลายมือเดี๋ยวเรามาทานก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้านี้กันดูว่าอร่อยหรือเปล่านะ สำหรับก๋วยเตี๋ยวเรือในวัดค่ะ เมื่อกี้เราทานก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ไปแล้วค่ะ ตอนนี้เขาเรียกคิวที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย แล้วค่ะ พูดถึงก็ไวนะคะ
กลางแล้วตรงกลางเลย
ตรงนี้เป็นจุดที่ทำสังฆทานค่ะ
โลโคปินะตตุมันเตภวะวันตารา
อันนี้ คิวแปดสิบถึงหนึ่งร้อยใกล้จะหมดแล้วค่ะ สั้นเหลือนิดเดียว เดี๋ยวรอบหน้าน่าจะถึงคิวเราเนาะ หรือหรือเรียกทีละยี่สิบเรียกทีละยี่สิบ ค่ะ คนเขาเข้ามากันเรื่อยๆนะคะ ที่นี่เขาจะ ปิดตอนช่วงสี่โมงเย็นค่ะ อันนี้เรียกคิวที่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าค่ะ ถึงคิวแล้วค่ะ จะได้ดูแล้ว
เจ็ดครับ
นี่ค่ะเจิมเสร็จเรียบร้อยแล้ว รับโชครับทรัพย์ กลับไปก็ปังๆเลยเลยค่ะ ใครที่อยากมาก็มาได้นะ เพราะว่าคิวที่นี่จะยาวมากต้องมาแต่เช้านะ ถ้าสายมาคือต้องรอนานเลย เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะพักเบรกรดน้ำมนต์อาบน้ำมนต์กันค่ะ ช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมง ค่ะ กลับได้แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย